ตัวใหญ่ๆนะลูก
แขนไม่เที่ยแล้วเปล่า
ใส่ปากมาเลย
โอ้ยเสือเสือโอ้
มีเสือไหม
โอ้ สวนสัตว์สวนสัตว์กับสวนสัตว์ กระต่ายคงไม่เป็นไรหรอกมั้งกระต่ายไม่ทำเราหรอก โอ้โหเสือเยอะจังเลย
ย่านั่งเบิ่งก่อนเด้อ
ฉันไปก่อน
ยิงเลยยิงเลยอ่าโอ้เห็นไหมโอ้โหเสือโอ้โหเสือตัวใหญ่มาก โอ้โหวิ่งผ่านไปผ่านมาวิ่งทำไมเนี่ยวิ่งทำไมอ่ะ
เออใช่
เออเฮ้ยงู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  ยิงให้โดนดิ โอ้ฉี่ปะเนี่ย
เฮ้ยมีมีกอริลลาเออเออเนียบเนียบเด้ กลายเป็นแถบเลยกลายเป็นแถบเลยครับทุกคน เอาไปลง YouTube ด้วย
ยังไงบ้างเกมอะไรเนี่ย
ไม่รู้
อ่าดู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  cast เกม cast เกม
แคสเกมใน ใน
พูดด้วยพูดด้วย
บิ๊กซีนะคะ
บรรยายบรรยาย
บรรยาย อุ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
หมดแล้วโอ้โห จบ